คุณผู้ชมเลยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผม Teelek Family นะครับ วันนี้ก็ มาเปิดคลิปในที่ชกมวยนะ แต่ผมไม่ได้มาชกนะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับ เห็นไหม นะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับ โอเคแล้วก็จะขึ้นไปเลยนะโอเค ออกจากห้องก่อน มา ออกไปข้างนอก ข้างบนนั้นนะครับนี่แล้วก็กระโดดลงมา โอเคไป มาแล้วครับนี่นี่มีคนนะโอ้โหโอ้โห สี่คนนะข้างบน <coughs> ย่อย่อครับ เอาดูครับชม เอา โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ เอา ดู นี่เห็นทุกอย่างในเมืองเนี้ยดู นี่นะครับก็ วิวสวยๆจากเมืองเอ้ยไม่ใช่ย่านคนชินนะเออเมือง บรรยากาศเมืองย่านคนชินนะครับก็ประมาณนี้นะ นี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ นี่นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศนะครับ เมื่อกี้ผมก็บอกว่าถ่ายคลิปครับก็เลย จะไม่ให้เขามากวนนะนี่นะเออจะตกจะตกเออจะตกจะตกอ้าวเขาไปกันหมดแล้วเลยผมคนเดียว นี่นะครับดูวิวนะ นี่เดี๋ยวก็กระโดดลงไปในอ่างน้ำนี่นะ โอเคไปกันโอเคนะหนึ่งสองไปครับกระโดดลงน้ำนี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยกระโดดลงน้ำนะครับ วิวสวยๆ บรรยากาศ วิวสวยๆในย่านคนชินนะครับ คือแบบ สี่ อี พี ห้า อี พี เนี่ยเอ้ยสี่ อี พี แล้วเนาะเพิ่งลงคลิปเมื่อกี้นี้นะ นี่นะครับก็ สี่ อี พี ที่ ผ่านมานะก็มาถ่ายที่นี่นะครับ เฮ้ นะครับ โอเค โอเคก็ใครคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย